สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คุณผู้ชมกำลังรับชมช่อง Kendomomo นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ที่มางานสัปดาห์หนังสือนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์คนอาจจะเยอะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะได้เล่มอะไรบ้างหรือเปล่านะครับนี่อันนี้แม็กอยู่ด้านล่างครับ เมื่อวานไม่ได้มา
เอ้าทำไมไม่มาไม่มา
เฮ้ย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ เมื่อวานคือลืมไปเลยมีอนิแม็กโอ้โคโนสึบะผมอยู่อนิแม็กซะด้วย ต้องไปดูละ Hello World
เป็น light novel ใช่ด้วย
ทำไมมีเป็นอนิเมะเหรอ
มีเป็น movie นะอยู่ใน Netflix เรื่องนี้ก็ดังนะ
เฮ้ย เรื่องนี้ดังเหรอ
ใช่
ขาดคุณนางฟ้าไป คุณเคยอ่านหรือยัง
ไม่เคยแต่ว่าผมไม่ชอบลายเส้นมันเลยไม่ได้สนใจเท่าไหร่
นี่คุณเคยดูนี่ไหม Goblin Slayer
ไม่เคย
มีใน Netflix อ่ะ
มันไม่น่าสนใจ
แต่จริงๆก็เฉยๆ <laughs> ผมดูแล้วก็เฉยๆ Goblin Slayer อ่ะ Index คัมภีร์คาถาต้องห้ามนะครับ มีหลายเล่มเลย เรื่องนี้ผมเคยดูอนิเมะนะ แต่ดูไม่จบด้วย ดูแบบโหนานละ เก่าจัดนะครับ
ดูเลย
หาโคโนซึบะ แต่ว่าก็ดูเรื่องอื่นก่อน เฮ้ยนี่แม่มดอะไรก็ไม่รู้
นี่
แม่มดน่ารักอะ
เฮ้ย
การเดินทางของแม่มดอะ มีหลายเล่มด้วยนะเนี่ย จัดเลยไหม
ไม่
ยังไม่ดูอนิเมะเลย
โอ้ยไม่ดู มีกี่เล่มหกเล่ม น่าจะหกเล่ม
การเดินทางของคุณแม่มด อุ้ยโคโนซึบะ ผมอ่านถึงเล่มไหนอะ คุณได้ตามอ่านไหมนิยาย
อืม ผมอ่านถึงเล่ม10แล้วก็ไม่ได้อ่าน
เล่มเนี่ยเล่ม10เอ้ย
ไม่ใช่ผมอ่านถึงเล่ม9
ขอให้โชคดีในโลกนี้ โห ผมอ่านถึงเล่ม7อยู่เลย
ในเล่ม9
เนี่ยเล่ม7อันนี้เล่ม8 9
อ๋อใช่หมายถึงเล่ม9
10มันจะจบแล้วนะเนี่ย มัน16เล่มจบใช่ปะ หรือเอ๊ะหรือ 17เล่มจบ
มันจบแล้วมั้ง น่าจะ17
อันนี้ใช่เล่มจบหรือเปล่า
ไม่ใช่ใช่เล่มนี้แหละเล่มจบ
หรือว่า17
เล่มนี้แหละ
เฮ้ย ผมว่า17 เล่มจบ
เออ17 ก็ได้17ก็ได้
17จบ เพราะว่าจำได้ว่าหน้าปกเล่มสุดท้ายมันอยู่กันครบเลย
เออพูดถูกพูดถูก ลองดูว่า
โอ้ยคุณ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ Re:Zero
อันนี้ตัวอย่างเหรอ
ไม่รู้ เคยดูไหม Re:Zero
เคยดูไม่จบ
โอ้โห
มันเครียดเกินอ่ะผมไม่ชอบ
ไม่เครียด เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ คนหัวฟ้ากับเนี่ย อันไหนนางเอก เอ้ย อะไรอ่ะ นี่นางเอกดิ
ไม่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 
ไม่ใช่ เนี่ยนางเอก
อันเนี้ย Love at First Sight
โอ้ เล็มยังไงก็นางเอก
เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ
อันนี้เป็นตัวมาใหม่ครับ ก็ไม่ใหม่
เนี่ยนะ
เนี่ย โอ้โห ดูดิ
ไม่อ่ะ ผมดูแล้วเฉยๆอะคนเนี้ย
ยังไงก็นางเอกเนี่ยคนเนี้ย
ไม่อะ บอกคนดูด้วยดิ
ว่า
ลดเท่าไหร่
อ๋อ ลดประมาณ5-15% แต่ว่าผมไว้ก่อนเพราะว่าโคโนสึบะเล่มเก่าผมก็ยังอ่านไม่จบเลย นี่ ซื้อนิยายมานี่คือนิยายเอามาดองอย่างเดียว
คนเรื่องไหน
นี่ อันนี้แม็กนะครับ ชั้นล่างเลย
Love Life Festival อ๋อนี่เป็นร้านหนังสือเก่า
ข้าชื่อโคทาโร่ เฮ้ยมีมังงะเก่าด้วยคุณ
อะไรมึงเพิ่งพูดเมื่อกี้
ค่ายโดเรเอ้ยค่ายโดเรมอนเอ้ยค่ายเน็ตโดเรมอน
นี่500 บาทได้ครบด้วย
โอ้โห
มันเวอร์กันไปนะ
เป็นเน็ตเล่มใหญ่ด้วย ชินจังจอมแก่น
ชินจัง
อุ้ยสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
อยากอ่านอะสไปเดอร์แมน
ซื้อไปเลย
มัน
ค่ายเหี้ยอะไรวะ
เออนะมันถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่า <laughs>
เนี่ยมันเก่ามากมันไม่มีสิทธิ์
อุ้ย การ์ตูนเก่าเต็มเลย
เฮ้ย ต้องดูนิดหนึ่งแล้วแหละ
อืม
อะไรอ่ะผมไม่รู้จักสักเรื่องเลย
<laughs> ไม่รู้จักสักเรื่อง
โคตรแพ้ เชล โห ไม่รู้จักเลยวะ เกิดไม่ทัน
นี่ไงเบเบดรู้จักละเรื่องหนึ่ง
นี่มันดูมันเก่าขนาดนี้เลยเหรอวะ
อื้อหือ
เฮ้ยเรื่องนี้คุ้นอ่ะ ตัวนี้คุ้นมาก
ผมไม่คุ้นเลย
คุ้นอ่ะคุ้นมากเลย
ให้ผมคุ้นเรื่องนี้มากกว่าแต่ก็ไม่รู้จักอยู่ดี
อ้าว
โอ้โห
แต่ละเรื่อง
ทำไมเราไม่รู้จักสักเรื่องเลยอะ
นั่นดิ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยไม่รู้จัก
<laughs> นั่นสิครับ คิโนคุนิยะครับ
ชิโนะ
โอ้ยมี จูจัตสึไคเซ็น
ใช่ไง
แล้วสรุปไคเซ็น
จุดจุด
อ๋อจูจัตสึเซ็น โอ้ยเล่มใหญ่นะเล่มหนาเลย
มันคืออะไรอะ artwork
ผมไม่รู้เหมือนกัน artwork
แมว
น้องแมว
เฮ้ยมีแต่รูปแมว
อันนี้มันเกาะแมวป่ะเนี่ย
เฮ้ยดูรูปนี้หน่อยดิ
เกาะที่มีแมวอะ
เมื่อกี้เห็นรูปมังคุด สองลูก
อือหือ น่ารักจังเออ
น่ารักอ่ะ
<laughs> เฮ้ยหนังสือ
นี่มีมังงะด้วย
อือหือ
หลายคนลองหยิบเล่ม ศูนย์
ไหนเล่มศูนย์
นั่นไง
โอ้โห อ่ะคุณรีวิวสิ
นี่นะครับ
อ่านยัง
อ่านแล้วรู้สึกไคเซ็นเล่มศูนย์ราคา
เล่มศูนย์ภาษาญี่ปุ่น
ใช่313 บาท
โอ้โห
เอาชิบหาย
ซึ้งเลย
ไม่ใช่เล่มศูนย์แล้ว
อย่างซึ้งอ่ะ อ่านไม่ออก ไม่แก้ให้ด้วย
กำลังงงอยู่
เฮ้ย โตเกียวรีเวนเจอร์
ไหนวะอ๋อเนี่ย เป็นเล่มอะไร artwork แล้วอ่ะ
เท่ปะ
ก็เท่ดี ทำไมมีแต่ artwork อะ ชี้อยากเป็นไมกี้
ไม่ใช่ไมกี้อันนี้รอ
อ้าวเฮียวันพีซเหรอ
<laughs> นี่ทาฟาก้ารอครับ
ไม่เคยดูวันพีซอะ
เป็นชุดในภาคพังฮาซาร์ด ทาฟาก้ารอ
ไม่เคยดูวันพีซ
เออ นี่คุณเอาผ้าแขวนไหม
ฮะไหน
ผ้าแขวน
เอาโกโจก็ได้จากเรื่องไอ้นี่ใช่ป่ะหนุ่มเย็บผ้า
ใช่ซาโตรุเลย
นี่เรื่องอะไรอ่ะ ผมไม่เคยเห็นพระเอกตัวไหนใส่เสื้อตัวนี้
<laughs> กล้าใส่ไหม
กล้าดิเท่จะตาย
โอ้โห
โคตรเท่อ่ะ
โห
โอ้โห เขาเรียกว่าหน้ารอใช่ป่ะ
เกินไป
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้
เนซึโกะใส่ชุดนี้เหรอ
ไม่รู้ครับเดมอนสเลเยอร์เหรอ
มีเลโก้คุณชอบนี่
อุ้ยเลมครับนางเอก
ผมว่าคุณซื้อตัวนี้ป่ะ
โอ้โห
ผมต้องซื้อชื่ออะไรอีมิเลียใช่ไหม
อิมิเลีย ไม่อันนี้ชื่อเลม อิมิเลียนั่นตัวที่คุณชอบ
ไม่แต่ผม ต้องซื้อตัวนั้นไงผมไม่ซื้อเมล
มีแฝดห้าด้วย
นี่โน
นีโน่อ่ะ
มันคืออะไรอ่ะเอาที่ห้อยเหรอ
มันคือพวงกุญแจมั้ง
อยากได้ กี่บาท ไม่มีราคาบอก
เริ่มต้น60 บาท
เฮ้ยมีร่มด้วย
เฮ้ยมีเชนซอแมนด้วย เชนซอแมน
เออว่ะ ทำไม
ชื่ออะไรนะ ไอตัวเชนไอหมาเชนซอแมนชื่ออะไรนะ
โอชิตะมั้ง
โอจิ
ไปดีกว่า
นี่
นี่โอ้ยอะไรวะนี่
เอ้ยอันนี้น่ารัก
เออน่ารัก
แต่แพงนะอันเนี้ยค่ายเมกาเฮาส์
เหรอ
เออค่ายนี้แพง <laughs> แต่ก็น่ารักดี
เชื่อหูฟังหูแมวแม่งก็เท่อะ Wireless cat ear headphones อะไรวะ
น่าจะเยอะครับ
เดี๋ยวค่อยมา
คุณสายบงกชนี่
ใช่
เมื่อวานผมดูผมไม่รู้จักสักเรื่องเลย
มีเรื่องหนึ่งผมชอบมากแต่ว่ามันยังไม่เอาออกมาขายเลยแต่มัน เขาเรียกว่าอะไรมัน license แล้ว เอาที่ไล่แมงแมงเอ้ยที่ไล่ยุงใช่ไหม
Mosquito คือสายรัดข้อมือกันยุงเฮ้ยมันกันได้ไง
เออ ไม่รู้เหมือนกัน คุณนึกว่าเป็นนาฬิกา
เฮ้ยอันนี้ ตัวนี้น่ารักดี
มันน่ารักมากอยากได้เนซึโกะจังกับ ไอหมาไอหมู
เฮ้ยคุณมีอิจิกะด้วย
คุณมีแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้ สะดุดรักยายแฟนเช่า
น่ารัก อันนี้กี่บาท นั่นคือเรื่องอะไร
ไม่รู้ครับ แต่นี้วันพีซ
วน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยฟินิกต้องต่อคิวอ่ะไม่เข้าแล้ว
<chuckles> ฟินิกซ์ต้องต่อคิวครับผมไม่น่าจะเข้าแล้ว <chuckles>
ไม่เข้าแล้วเข้า
ขี้เกียจต่อคิวครับโอ้
ยืนดูไกลๆแล้ว
คนเยอะจัด คุณตามหาเรื่องนั้นนี่คุโรคาวะอะไรสักอย่าง
กดซูม ใช่
เมดากะ
อยากได้อ่ะแต่ไม่อยากต่อคิว
เออจริง เดี๋ยวคุณไปดูคิว <chuckles> คุณดูคิวฟินิกซ์เท่านี้นะ คุณดูคิวลักพิมพ์
โอ
<chuckles>
้ กูมาทำไมเนี่ย
ไป
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
วันนี้คุณไม่ได้เข้าแล้วแหละ
นั่นน่ะดิ เข้าฝากคนนั้นได้ไหม
<chuckles>
ฝากคนที่ใช้ไม้อุ้ม
เอาจริงแบบรอซื้อร้านลุงอะ
เออก็จริง ไปนั่งดูสัมมนาไหม
น่าสนใจเปล่า
น่าสนใจ อันนั้นน่าสนใจอันนั้นน่ารักอ่ะ เด็ก
มีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้พามาดูแนวแนวนี้บ้าง
อ่าแต่ไม่เคยอ่านเลย
First Love
Fuck Buddy ถูกใช้ประโยชน์จากด้านหลังซะแล้ว
เอ้ยวันพีซ สายวันพีซอย่างผมนี้ชอบเลย
ผมดูถึงตอนที่โซโลแบบตายอ่ะผมเลยเลิกดู
โซโล
ใช่ เฮ้ยอันนี้โคตรเท่ มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย
ทำไมอ่ะ
มันหนัก อ๋อมันเป็นลายวันพีซ
อันนี้รู้สึกมันจะเปลี่ยนสีได้หรือเปล่า
ใช่เหรอ
อืมมั้ง
มั่วนี่หว่า
เหมือนเคยเห็นรีวิวว่ามันเปลี่ยนสีได้ที่ตอนเนี่ยมันจะเป็นสีขาวๆอะถ้าใส่น้ำเข้าไปแล้วมันจะเปลี่ยนสีอะ
อืมอันนี้อะไรที่ใส่เงินเหรอ
น่าจะใช่ แต่นี่ไม่ใช่ผลโกมุโกมุแล้วนะ
วันนี้จะมีไฟด้วยนะครับ อ๋อ
อ๋อ
แต่ถ้าผมซื้ออันนี้ไปผมจะไม่มีเงินใส่อ่ะ
<chuckles> คุณรู้ไหมว่าเขาไม่เรียกว่าผลโกมุโกมุแล้ว
เขาเรียกว่าอะไร
ผลฮิโตะฮิโตะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปติดตามกันต่อไป
เอ้าผมไม่เคยดูจะไปรู้ไหมเนี่ย
เอา ที่ตัวจิ๋วน่ารัก
เฮ้ยอันนี้เรื่องอะไรอ่ะ
ตัวจิ๋วน่ารักมาก
นี่เป็นลำโพงบลูทูธ
อันนี้เหรอ
เฮ้ยมันคุ้นมากเลยอ่ะ
ผมไม่รู้อ่ะใช่เรื่อง บาเกะโมโนกาตาริปะไม่รู้
เอ๊ะหรือว่าใช่วะ ตอนแรกผมนึกว่าไอ้เรื่องไอ้นี่ที่มันชอบน้องสาวตัวเอง
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
เออผมไม่รู้หรอกเรื่องอะไร
โอริ
ไม่คุณตุ๊กตาน่ารักมากเลย
น่ารัก
เนี่ยผมชอบตัวจิ๋วเนี่ย
นี่
อุ้ยซาสึเกะ นี่ดิซาสึเกะ
เฮ้ยน้องฉลาม ฉลาม
ใครวะ
ฉลามเออ
ไอ้ยมีอาสึกะด้วยคุณ
ชื่อ
อาสึกะ The Movie 3.0
เคยเห็นแบบ figure อากาศแบบ แต่เป็นแบบแต่งชุดแบบล็อกโคตรเท่ โอ้โหอะไรเนี่ยนี่เขาเรียกว่าตัวอะไร ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว
ผมไม่ได้ดูดราก้อนบอลด้วยดิ
อ้าวเหรอ
ใช่
มันเป็นภาคไอ้นี่เว้ยภาค GT
เฮ้ยชอปเปอร์น่ารักจัง
นั่นดิมันดูแบบที่เราชอบอะที่มันแบบ ดูเท่ๆ
อ่า
เฮ้ยใครสิ่งที่ผมใครอะผมตกหลุมรักคนนี้ละ
หัวเขียวนี่ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าอยู่ใน
ที่นางเงือกเหรอ
ใช่มันอยู่ในภาคเกาะเงือก
ชอบเขาอะ
เนี่ยชื่อนี่ปะเคมี่ เท่มากเอวานเกเลียน
เฮ้ยทำไมมันชื่อสองเสียงวะ
จำชื่อได้อยู่ไหมเอวานเกเลียน
เรือเกเลียนทำไมอ่ะ
ชื่อตัวละคร
จำได้
อันนี้ชื่ออะไร
นากะนานากิ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ เนี่ยมิซาโตะ
อืมเออใช่ใช่
ที่จำชื่อคนนี้ไม่ได้
อ่านซากุระยัง
เนี่ยนะยัง
ซากุระซ่อนพิษ เหมือนมันมีให้อ่านฟรีอยู่ในอีบุ๊กนะ
อะไรกันครับเนี่ย อ๋อ จะมีสองเล่มเหรอเพิ่งรู้
ดูเหมือนบงกชนะเนี่ย
อืมมันเป็นแนวโชโจอะ
เรื่องนี้กำลังจะมีอนิเมะ
ใช่ใช่
ปริศนาบ้านเก่าเงามรณะ
น่าจะปีนี้
โหนี่เล่มโคตรหนาเลย
อันนี้มีกี่เล่มเหรอครับ พี่ครับ พี่ครับอันนี้มีกี่เล่มเหรอครับ อันนี้มีสองเล่มครับเป็นภาคพิเศษครับ มีกี่เล่มจบเหรอครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ภาคพิเศษน่าจะสองเล่มจบ อ๋อโอเค มันจะมีภาคธรรมดาด้วยแต่ว่าภาคธรรมดาไม่ได้มา อ๋อขอบคุณมากครับครับ
โอ้
อะไรครับ เรื่องนี้ใครมีใครเคยดูเรื่องนี้บ้างครับ
ออเรนจ์
ผมก็ไม่เคยดูไม่
เคยดูเหรอ เอ้าโอ้โห
เฮ้ยอะไรเนี่ย มันลายเส้นมันเท่จังเลย คลาสเรียน อีกเหรอ อืม เหมือน
เรื่องนี้เขาทำมาแบบล้อเลียนอิโต้จุนจิอะไอสูญสิ้นความเป็นคนนะ
อ่าฮะ
<chuckles> อันนี้เป็นสูญสิ้นที่ต่างโลก
ใช่เหรอ
เออมันดูทำหน้าพระเอกเหมือนกันเลย
จริงเหรอ
เออ อือหือ มีภาพสีด้วย
กระดาษดีมากเลยนะเนี่ย โอ้
โอ้โห
แต่ว่าราคา
เคยดูไหมเซเลอร์มูน
เคยแบบผ่านๆไม่ได้ดูจริงจัง ดูแบบเด็ก
นี่ จินนี่หมัดเหล็ก
ๆอ๋อที่คุณพูดนี่
ใช่สนุกมาก ว้าว สุกุโมโม
ไม่เคยเห็น อืม เฮ้ยนี่ไงอ้าว มันได้สองเล่ม
สองร้อย
เมื่อไหร่คุณเคนโดจะรีวิวเรื่องนี้
น่าจะสักพักครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องลงคลิป งานหนังสือก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวค่อยตามมาด้วยรีวิวสองร้อย
เมื่อไหร่คุณเคนโดจะรีวิวเรื่องนี้
อิรัชชัยมาเซเฟิร์สเพจโป
วิรัชชัยมาเชฟ ใครรัชชัยคือใคร
เรื่องไหนเด็ดครับเฟิร์สเพจโป
อืม เรื่องนี้เลย
คุณครูอะเด้งดึงอะ
เด้งดึง
ก็แต่มีแต่เรื่องดังๆเลย
จริง
ชอบไหม
ก็ไม่ชอบ
<chuckles>
ไม่ใช่แนวผม อะไรเนี่ยผู้ชายจริงๆนะจ๊ะ
ทำไมมัน <chuckles> มันดูมีแต่การ์ตูนโป๊ <chuckles> โป๊
เฮ้ยเรื่องนี้โคโค่ ภาคใหม่แน่เลยใช่ไหม
สลัดจอมลุย
จากโคโค่เปล่า
ไม่รู้จัก
โคโค่เนี่ยคู่แข่งวันพีซนะเมื่อก่อนอ่ะ
จริงปะเนี่ย
จริง
เก่าขนาดนั้นเลยเหรอ
สุดๆนี่คือแบบถ้าไม่มีวันพีซนะนี่แหละโคโค่แหละเกิด
โอ้โห แล้วทำไมมีไม่กี่เล่มเอง
อันนี้เป็นภาคใหม่
อือหือ
ภาคเก่าเป็นของวิบูลย์กิจ
อ๋อ ในเรื่องนี้
อะไรเรื่องนี้ทำไม
ไม่รู้ ก็ดูเหมือนเป็น
เฮ้ยน่าสนใจอ่ะ จัดงานหนังสือต่างโลกน่ารักดีอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ต่างโลกมันเยอะไปแล้วไง
ทำไมรูปปกมันน่ารัก
จริง เพื่อนพระเอกอย่างผมกลายเป็นหนุ่มสุดฮอตได้ยังไง
อืม
นี่
ฮะไอดีเลิกไปได้ อะไรอ่ะ น้องสาวเพื่อนตัวร้ายกับ นายจืดจางโหเล่มแม่งโคตรใหญ่ ผมเลิกอ่านแล้วนะไม่ออก
คุณชอนคุณไม่ได้ดูวันพีซอะ
ต้องบอกทำไม
มีมอนเตอร์ฮันเตอร์ด้วย ใช่อันนี้วันพีซภาคล่าสุดเลย
อ๋อ
เรื่องนี้ดังครับ
ใช่ครับ
ผมว่าผมเหมือนเคยดูด้วยนะเป็นอนิเมะ
เฮ้ย เหรอ
ใช่ถ้ามันมีอนิเมะเนี่ยผมว่าผมเคยดู
มีแน่นอน
ดูแบบตั้งแต่เด็กๆแล้ว จำในเรื่องไม่ได้แล้วด้วย
แต่ผมไม่เคยดูแต่ว่าผมรู้ว่ามันดัง ต้องกลับแล้วอ่ะ
แต่มันเหมือนมีไม่ครบอ่ะ
มันเป็นสองแพ็คไงมันเป็นแพ็ค
อ๋ออ๋ออ๋อหนึ่ง
หลังดิ
เออว่ะ เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่
300
300เองอ่ะ
กูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่า300
ยังไงดีคุณ เรา เรามาสายบงกช
เออลองดิสนุกนะ
ใช่ก็สนุกผมอะคือผมเคยดูอยู่แล้วเรื่องเนี้ย
หนังเนี้ย
ก็น่าสนใจอยู่อ่ะ <laughs> 300เองอ่ะ
300มันเป็นครึ่งหลังอะดิมันต้องซื้อครึ่งแรกด้วยว่ะมันก็เป็น600แล้ว เราพาวีกัน ลองดูครึ่งแรกดิ กูรู้ป่ะสุดท้ายที่กูไป
คุณนี่สายบงกชของจริง
อันนี้มันไม่ใช่เรื่องรักนะเว้ยมันแบบมันโคตรเดือดอะ
กู้บัลลังก์มังกรแดงเอ้ยแล้วมี 34เล่มเลยนะ
เออ ใช่มันเดือดมาก
นี่คุณ จบหรือยังก็ไม่รู้
ผมอ่านไปเล่มเดียวเองแต่ว่าเล่มแรกก็เดือดแล้วอะ
เอ้า เล่มแรกก็เดือดแล้วเหรอ
เออมันไม่ใช่ความรักล้วนๆมันแบบ แย่งชิงบัลลังก์อะ
เอาว่ะ
เออ แนะนำ
แต่มันเยอะอะ34เล่มเลย
เยอะจริงเยอะจริง ไหนไอ้นั่นอ๋อเจอแล้วอ๋อนี่ไง เฮ้ยแต่ผมไม่อยากได้เซตแต่ผมอยากได้เล่มเดียว
รักอันตราย
กับนายยากุซ่า
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นรอยสักพระเอกเท่ดีด้านหลัง
ไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ย แล้วคุณรู้จักเหรอ
ไม่ ก็เห็นใน เน็ตมาก็เลยซื้อ
อันนี้เหมือนโค้ดกีอัสเลย
จริงเหรอ ไม่เคยดู
ดูแบบ แต่งตัวเหมือนโค้ดกีอัส
เท่ อุ้ย มาแล้วชินคุงอ่ะ
ต่อคิวเข้าฟินิกซ์นะครับ
ที่สิบไม่ได้มา
อยากจะเข้าไปดูรับพิมพ์เหมือนกันแต่ว่าคิวยาวมาก เนี่ยคิวฟินิกซ์แป๊บเดียวได้
น่ารักอ่ะนี่คือเท่าไหร่หรอ
คุโรอิวะเมดากะ เท่าไหร่59585โอ้โห
585เหรอ
แต่อันนี้เป็นพวงกุญแจเลยนะ
ใช่ผมไม่เสร็จก็สวย โหดูดิ
เอ้าอันนี้เป็นปกธรรมดาเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
เออไม่รู้เหรอ
<laughs> ปกพิเศษสวยกว่าปกธรรมดา
ใช่ไงตัวผมจะสวยมาก ที่คุณนึกว่า135
อ้าว
165เลยเหรอ
165เลยเหรอ แล้วปกพิเศษสวยมากเลย
เออสวยจริง
ยังไงดีวัยรุ่น
เรื่องเนี้ย ไม่ต้องซื้อ
ทำไมอ่ะการกลับมาของอลิส
มันแบบมันไม่คุ้มอ่ะ
เอ้า
มันแบบมึงอ่านประมาณ5 อาทิตย์จบมีแต่รูปเนี่ย
อันนี้มันเหมือนกันนะ
เนื้อเรื่องไม่มีเลย ใช่เหรอ
เอออันนี้มันเป็นภาคต่อของอันนี้
ทำไมนี้แม่งดูน่าอ่าน
เอ้า
โอ้165เหรอแต่ไม่อยากได้วะ กูอ่านไปยาวนะอ่านไปไกลเลงตีกัน
นักเลงตีกัน
เออ
เดือดเดือด
ผมว่าผมอาจจะมั่วนะ
อือฮึ
มีเป็นโปสการ์ดด้วย
ใช่ละผมเคยดูรีวิวมาละ
ตกลงไหมต้องเรียนตีกันไหม
ตีกัน
โอเค เอ้ยเรื่องนี้มีที่นี่อนิเมะ
บิสโก้ นรชนคนโคตรเห็ด
ในยูทูบอ่ะ
ไอ้นี่นี่ โหเต็มเลย
ไม่ ถึงว่าบอกไม่สนุก
<laughs> ผมดูแล้วผมเบื่อ
เรากลับมาหาเรื่องนี้บ่อยเนาะ
<laughs>
นี่ไง ผมบอกเรื่องนี้กำลังดัง
แง้มหัวใจยัยน้องสาวจำเป็น
น้องสาวจำเป็นนะคิดดูดิ
อืมแล้วคุณอาเรีย
แมวแล้วด้วย
ครับผมสำหรับวันนี้งานหนังสือก็ได้มาครับไมโลครับผมโอ้โหอร่อยเลยหยอกครับได้มาครับนารูโตะ3เล่มจากค่ายเน็ต ก็นารูโตะมันเป็น reprint พิมพ์ใหม่นะครับผมก็เริ่มตามเก็บเลยแล้วกัน เพราะว่ามัน reprint เริ่มเยอะแล้วนะน่าจะใกล้ถึงครึ่งหนึ่งแล้วมั้งก็เนี่ยเป็นพิมพ์ใหม่ดีมากก็ นี่ครับประมาณนี้นารูโตะ แล้วเจอกันครับ
เฮ้ยมันขึ้นแบตจะหมดพอดีเลย ไม่รู้เป็นอะไรแบบ